สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจากสาว Pim UDON2UK นะคะ <laughs> พี่น้องมาเที่ยวเอินหาหกมือสาวพิมพ์กะหิวนะคะนะหิวแนวเผ็ดเผ็ดสมๆนะคะนะพี่น้องค่ะ เป็นยังไงเนาะสำบายดีกันทุกผู้ทุกคนอยู่บ่เนาะจ้า คลิปเที่ยวสาวพิมพ์ก็ยังมาในเฮ็ดเด้อค่ะเด้อขอเอาทริปคลิปแบบสดๆทำสดๆเลยเนาะค่ะเนาะอันคันไส้ยังสิกันจะว่ากันเด้อค่ะสาวพิมพ์เขาก็ขึ้นมาจากไอ้นอนตากแดดนะคะ <laughs> ฮ้อนค่ะฮ้อนเพราะว่าหยังมาเที่ยวกันเนาะค่ะเนาะมันเป็นชุดเลยเป็นชุดว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะ Hello everybody. I am want salad. Anybody want cucumber salad with me? Come to join me, please. <laughs> Let's see how I make cucumber salad without everything like what I have in the house. โอเค ก่อนอื่นก็สับบักแตงก่อนเนาะพี่น้องค่ะสับบักแตงค่ะสับบักแตงหาบักฮุงบ่มีเนาะค่ะ เมืองนี้บ่มีหมักมะละกอแม้แต่มะละกอสุกก็ไม่มีเนาะพี่น้องค่ะงึดหลายสาวพิมพ์หลังงึดแห้งมาหาหาสิหามะละกอสุกๆมากินยามเช้าบ่มีแหมมีแต่บักแตงบักแตงกับบักแตงบักแตงหน่วยน้อยๆเนาะค่ะเนาะนั่นแหละกะมื้ออื่นก็ได้กลับบ้านแล้วพี่น้องค่ะพรุ่งนี้ก็บินกลับแล้วนะคะ แต่จะเป็นมันสิเป็นมือใหม่ของวันเสาร์เนาะค่ะเนาะมันสิเป็นมือมันสิเป็นตี 2ของวันเสาร์เนาะสาวพิมพ์ก็ค่อยสิฮอดบ้านเนาะมื้ออื่นเนาะกะมื้ออื่นก็อยู่นี่เบิดมื้อเนาะค่ะเนาะกลับก็ออกจากนี่ก็ออกจากนี่ไปสนามบินก็สิประมาณเที่ยงคืนเนาะค่ะเนาะเป็นวันสุดท้ายของการท่องเที่ยวทริปนี้เนาะค่ะเนาะอีกเดือนหน้าเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งจักเดือนหนึ่งค่อยสิหาหมองไปใหม่เนาะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสาวพิมพ์มันสับบักแตงก่อนเด้อค่ะเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ Let I chop the cucumbers first. บ่มีหมากไอ้อิหยังพี่น้องค่ะหมากไอ้โอ้ยหมากอีหยังก่อนสาวพิมพ์ก็ลืม โอ้ยเนาะเงือดหลายเที่ยวหลายแล้วลืมหน้าลืมหลังพี่น้องค่ะ <laughs> มาเด้อมาเด้อมากินส้มตำแตงนำสาวพิมพ์เด้อพี่น้อง หิวเป็นตุเป็นตะ หิวเผ็ดๆ หิวส้มๆ เนาะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามากินอาหารอยู่เมืองเขา มันก็บ่มีรสจัด มันก็บ่มีรสชาติเนาะ สาวพิมเอาแจ่วเอาอิหยังมานำพุ้นเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ ห่อฮอดข้าวเหนียวมาพี่น้อง สาวพิมเอาข้าวเหนียวมามื้อแรก <laughs> นึ่งข้าวเหนียวมาพร้อม <laughs> ให้อยู่แบบบ่มีข้าวเหนียวกินนี่สาวพิมอยู่บ่ได้ แต่ว่ากันโดนๆ กินเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นกินทุกมื้อข้าวเหนียวก็ได้ คันกินทุกมื้อก็บ่ไหวอีกแล้วค่ะ เข้าห้องน้ำบ่ได้พี่น้อง สาวพิมเป็นคนธาตุแก่เนาะ ธาตุแข็ง <laughs> กินข้าวเหนียวหลายก็เข้าห้องน้ำบ่ได้เลยล่ะ ขอบอกขอร้อง สาวพิมก็สิกินนี่ล่ะค่ะ เฮ็ด บ่มีบักเขือเทศ คือพอแล้วว่าแล้วก็บ่มีบักเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ มีแค่นี้นะ สับบักแตงสองหน่วย สองหน่วยหน่อย แต่ว่าเอาหน่วยเคิ่งเนาะพี่น้อง พอได้ซด เพราะว่าจักหน่อยสิก็จะได้ออกไปกินข้าว สาวพิมใส่หยังมาติ แล้วเดี๋ยวมาเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง มา บัดนี้มาเฮ็ดตำบักแตงไกลบ้านสาวพิมพ์ <laughs> ว่ารสชาติสิออกมาแบบใด สาวพิมสิมาเฮ็ดพี่น้องค่ะ กะบักแตงที่เฮาสับไว้เนาะค่ะเนาะ This is cucumber what I'm chop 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 them นะ My cucumber. This make cucumber salad like Lao or Isan style. I don't have tomato, but I use tomato sauce. บ่มีหมากไอ้ <laughs> บ่มีบักเขือเทศเนาะค่ะเนาะ สาวพิมก็ใส่ซอสบักเขือเทศเอานะคะพี่น้องค่ะ นี่อะ ใส่ลงไปเลยนะ มันจะออกเป็น บ่มักรสชาติดอก แต่ว่าให้มันนั่น ฮู้ว่าแจ่วน้ำนั่น มีทุกอย่างเนาะค่ะ มีบักพริก ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ในนี้เนาะค่ะเนาะ ตำแตงไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ ตำแตงไกลบ้านของสาวพิม สาวพิมก็สิเทลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ เทลงไปเลยค่ะ ดูสิ อันสากบ่มีเนาะค่ะ สากบ่มีค่ะ สิเป็นทัพพีนี่เนาะพี่น้องค่ะ สาวพิมก็สิตำๆ เลยนะคะ แบบว่ายั่วยั่วยั่วนะ ยั่วยั่วให้มันเข้ากันเลยนะพี่น้อง เฮ็ดกินคู่มื้อแต่ว่า บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่มื้อนี้ล่ะสาวพิมเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ตั้งเที่ยงทั้งคืนนั่นกลับมาจากเที่ยวสาวพิมก็ลุยลุยมันนะคะ มันหิวพี่น้องมันหิว แนวเผ็ดๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอั่นสาวพิมมาเที่ยวสาวพิมก็บ่ได้ดื่มแอลกอฮอล์อิหยังเนาะค่ะเนาะกินแต่น้ำส้ม เป็นคุณหญิงค่ะสาวพิมก็กินน้ำส้มนะคะเนาะน้ำส้ม แล้วก็ไอซ์ทีนะคะเนาะ ซิมมึง ได้อยู่พี่น้อง แซ่บหลาย น้ำซอสสาวพิมน้ำตำ น้ำปรุงอันส้มตำไกลบ้านของสาวพิมปรุงมาแบบเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ตั้งเทียนนี่สาวพิมกันคันสิไปห้างไหนสาวพิมก็ปรุง ไปไกลจังซี่สาวพิมก็สิ ปรุงน้ำแบบนี้แหละจ้ะ ซอยบักหุ่งไปนำนะพี่น้องค่ะ ซอยเส้นบักหุ่งไปนำสาวพิมก็สิกินเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อมากินนำกันเด้อ แล้วก็ เสร็จนะคะ ตำแตงไกลบ้านนะคะ ส้มตำแตงไกลบ้านของสาวพิมพ์มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง ได้การบ่ ได้บ่พี่น้อง โอ้อยู่เด้แซ่บเด้อสิบอกให้เฮ็ดคือสาวพิมพ์เด้อผู้ใดไปไกลมาผู้ใดไปไกลมาไกลคันตำคันสมมุติว่าผู้ใดอดได้ก็บ่เป็นหยังนะคะแต่สาวพิมพ์อดบ่ได้นะคะเรื่องส้มตำนะคะเนาะส้มตำมะละกอส้มตำแตงอย่างประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนั่นละมากินนำสาวพิมพ์ มาเด้อมาเด้อแซ่บเด้อพี่น้องค่ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ได้เรื่องได้เรื่อง สาวพิมพ์บ่ยอมอดเด้ แซ่บ จำไว้ได้พี่น้องคันสมมุติว่า หาอันมะเขือเทศบ่ได้ ซอสมะเขือเทศเฮานี่นะคะ ใส่ลงไปโลด สีสันก็สวยพร้อมนะคะ สีสันสิได้เลยล่ะ ซอสน้ำส้มตำ ปรุงรสแล้วเรียบร้อยนะพี่น้อง เทลงไปโลดจวบ มีทุกอย่าง แก้ขัดได้อยู่พี่น้องค่ะ มาเด้อ แซ่บๆนำสาวพิมพ์ ตำเบิด นั่นแหละค่ะ บ่มีอิหยังหลายดอกมื้อนี้ มาเฮ็ดส้มตำไกลบ้านให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ว่าสาว Pim เฮ็ดจั่งใด ส้มตำแตงไกลบ้านนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามสาว Pim นะคะเด้อ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ เดี๋ยวสาว Pim ก็สิทยอยไปหาเด้อพี่น้องค่ะ อย่าว่าสาว Pim เด้อ สาว Pim เที่ยวอยู่ตอนนี้ ขอเที่ยวก่อน ขอพักผ่อนก่อน 2 ปีบ่ได้เที่ยวเลย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิทยอยเอาอันนั้นคลิปท่องเที่ยวป้อนลงไปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นำแน่ Subscribe สาว Pim นำพร้อมเด้อพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ